สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามาทำงาน แรงงานจิ๋วนะครับ โตแล้วนะครับ ดูสิครับ เดี๋ยวเขาคงจะเป็นอิสระแล้วล่ะ เพราะน้องเริ่มโตแล้วนะครับ อ่าคงจะแยกแม่แยกลูก แยกลูกนะฮะนะ เดี๋ยวก็คงจะอิสระเราทำอะไรก็สะดวกขึ้นนะครับ เพราะน้องสง เริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว ดูดิครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยจริงนะครับผม เนี่ยครับไปทำงานแหล่งทำงานของน้องนะครับ จะไปทุกวันพฤหัสนะครับผม ไปละ ดูดิครับไปละจอมดื้อ โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดยอดในแห่งความนักเลงฟันน้ำนม <laughs> นักเลงฟันน้ำนมนะครับ อือหือดูดิครับ ดูวิ่งซ้ายวิ่งขวา วิ่งซ้ายวิ่งขวา คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะประมาณน้องมีความสุขเนาะที่ได้ออกมาทำงาน ออกมาได้ทำงานออกมาอะไรอะทำงานรู้รู้หน้าที่รู้หน้าที่นะครับ รู้หน้าที่ ดูดิครับ โอ้โหดูขาหลัง <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับ สุดยอด อือ นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แหล่งท่องเที่ยว อีกแหล่งหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจก็คือ จะมีช้างหลาย ๆ เชือกนะครับ มารวมตัวกันนะครับผมมารวมตัวกันที่นี่ ก็อยากจะฝากกับแม่ ๆ ทุกท่านมาเที่ยวหมู่บ้านช้างนะครับ เที่ยวหมู่บ้านช้างก็ มาสนุกกับน้อง ๆ ได้นะครับ ชมการแสดงของน้อง เดี๋ยวมาอีกไม่กี่เดือนนะครับ น้องมาอีกกี่เดือนน้องสงก็คงจะได้ไปแสดงด้วยนะครับ เนี่ยเขากลางนะเขากลางแล้วเขากลางเลย จะไปร่วมงานแสดงนะครับ จะไปซ่าที่ลานแสดง จะไปซ่า <laughs> ด้วยนะครับนักเลง <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับ อือดู ดูนะครับนักเลง นักเลงฟันน้ำนมนะครับ <laughs> เป็นนักเลงฟันน้ำนม สุดยอดสุดยอดอ๋อนี่ครับก็จะเป็นโดมแบบนี้ครับผมช้างแต่ละเชือกช้างเล็กๆจะผลัดกันหมุนเวียนนะครับ แต่ละวันแต่ละวัน ก็จะมีช้างมามัดให้กับนักท่องเที่ยวได้ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปมาสัมผัสกับน้องนะครับ สัมผัสกับน้องนั่นไปละดู ดูเลยครับโอ้สุดยอดมากสงเรา อือหือสุดยอดสุดยอด ดู โอ้โห ดูดิครับโอ้ยดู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  ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้ย อะไรไม่รู้ส่งเราเนี่ย ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้ว ถึงจะที่อ่าใกล้จะถึงที่ทำงานของ น้องสงกรานต์แล้วนะครับ ดู ดูน้อง โอ้โหสุดยอดสุดยอดสงนี่สุดยอดมาก ดูดิ <laughs> สง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อือหือ ดูดิครับ โอ้โหโตเป็นหนุ่มแล้ว ผมโตเป็นหนุ่มแล้วครับตา เดี๋ยวผมเข้าร้านแสดงแล้วไปงัดช่างงัดให้กับแม่ๆได้ชมกันแล้ว นี่ครับเป็นงัดช่างงัด เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะอีกไม่นานเกินรอนะครับ อีกไม่นานเกินรอนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่สงของเราหรือน้องสงของเราครับผมสวัสดีครับ